แม่ก็ให้ให้เงินไปซื้อขนมเซเว่นไงกินเขาหมด
ขายอะไรครับ
ก็ขายส้มตำ
โคกเท่าไหรครับ
20ครับ
โอเคหนึ่งโคกครับ
ป๊าป๊าก็บอกว่าเอาอะไรไหม
เอาอะไรไหมครับ
เอาอะไรเพิ่มไหมครับ
ป๊าป๊าบอกว่าเอาอะไรไหม
ป๊าป๊าเอาไก่ย่างเพิ่ม
โอเค
ดูรองเท้าหนูมีแต่ดิน
เอาใส่พริกไหม
ใช่ครับ
หนูว่าง่วงแล้วประวาน
นะครับ นะครับ
ไปล้างมือไปล้างมือไปล้างมือ หนูง่วงแล้วเนี่ย
นะ
จับ ไปล้างมือจับ
แล้วใส่ไหมครับ
ใช่ครับ
ล้างมือล้างเท้า
นั่นคือพริกเกลือ
ครับ
ไปล้างมือล้างเท้า
พริกเกลือพริกเกลือ โรยไหมครับ
เลยครับ
โรยให้หมดไหม
หมดเลยครับ
โรย
แค่นี้แหละครับ แค่นี้แหละ
อันนี้เหรอ
พอแล้ว ไม่ใส่จานเหรอครับ
ก็เดี๋ยวหาจานกับนี่ นี่ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับพ่อค้า
เอาไหมเก้